สวัสดีค่ะ วันนี้แป้งพามาพบกับรถเข้าใหม่คันนี้เลยค่ะ Toyota Camry 2.0G ปี 2018 ไปดูกันเลยค่ะ เข้ามาอยู่ในตัวรถกันแล้วนะคะ รถคันนี้จะสตาร์ทด้วยการเหยียบเบรกแล้วก็กดไปที่ปุ่ม Push Start ตรงนี้ค่ะ เบาะปรับไฟฟ้าแบบนี้เลยค่ะ สามารถกดปรับที่นั่งแบบไฟฟ้าได้เลยนะคะ